อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ยมึงอันนี้มึงพารถไปยังวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเจอมันอยู่ตึกปูนอ่ะ
น่าจะหานี่แหละมั้ง
ไม่ใช่นี่
เออนู่นไปแล้วไปข้างหน้าแล้วไปนู่นละไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขับมาชนกูเนี่ยจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาชนกูแล้ว แอบแอบไว้พี่แอบไว้แอบไว้มันใส่ชุดสีอะไร
มันใส่ฮูดอ่ะ
เหมือนจะเป็นสีขาวหรือสีฟ้านี่แหละสีอ่อน
ๆดีนะแต่กูล็อกรถทันนี่ดีมันเห็นกูล็อกรถพอดีเมื่อกี้
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ชนรถ เบา กูแตกกูแตก
ไอ้เหี้ยนี่ที่มันต่อย
ไปละ ไปละ
A few moments later.
อย่างโง่เลยครับ ไอ้บ้ามาคุยกันเบา
ไอ้เหี้ยมันชนรถ เอาไง
A few inches later.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนเนี้ยใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เป็นที่อะไรมีกระเป๋าอะไรตา
ตลาดกลางหลัง
ปล่อยไป เฮ้ยเดี๋ยวเล่นสนุกกับมันดีวะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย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 เป็นไรเฮ้ย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยรถพังแล้วเฮ้ยเป็นอะไรเฮ้ย
เฮ้ยมันชูนิ้วกลางใส่
เฮ้ยเบาเบาเบาตามมาดิตามดิ โอ้ยรถพังเหรอเฮ้ยเฮ้ยเรือนเฮ้ยเฮ้ยมึงเรือนเหรอไอ้ตอดมึงเรือนเหรอ มึงเรือนเหรอ มึงเรือนเหรอ ไอ้สัตว์ กะหรี่แม่กะหรี่แม่แม่
พ่อไงควายแกงกา
ควายพ่อมึงอะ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 ความรุ่นใหญ่กูอะไรสัตว์กูอะไรกูอะไรครับ กูอะไรเป็น
เด็กชายคนนี้เขาช่างน่าสงสารมากนะครับที่บ้านเขานี่ไม่รู้อบรมกันมายังไงนะครับตอนนี้ เขาเป็นเด็ก ที่น่าสงสารจริงๆครับ โอ้
One eternity later.
อะไรอยู่นั่นอ่ะเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์แล้วเป็นเหี้ยอะไร
คุยอะไรเหี้ยอะไรคุยที่แก่ที่พ่อตาย
ไม่ได้แม่มาแก่แม่เหมือนลุยแก่ แม่มึงหลีดอกทองเหี้ยควายควายเหี้ยอะไรควายเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแม่มึงอ่ะลูกแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะคุยไอ้สัตว์ เลี้ยงหาแม่มึงอ่ะเหี้ยพอกูเลี้ยงกลับรับไม่ได้บอกพวกกูเลี้ยงโอ้โหมึงไงคุยไอ้เขมรไอ้เหี้ยมึงไงคุยไอ้เขมรไอ้สัตว์เฮ้ยบาแจ้งดิแจ้งดิแจ้งดิ
กูมีโกโปรอยู่
เดือนเหรอ
แจ้งดิ
เดี๋ยวเดือนแหละ
แจ้งเลยแจ้งเลย
กูจำได้ไอ้เหี้ยนี่แหละกูแคปไว้หมดแล้วด้วยกูมี GoPro ด้วยมาดิ
ว่าแก๊งอะไรครับแก๊งอะไรครับ
แก๊งอะไรครับผมไม่ได้เล่นแก๊งครับฮัลโหล
ครับ
โอ้ยเหี้ยอย่างโง่เลยอย่างควายจะเล่นจะเล่นไม่ดูเลยแก๊งหรืออะไรอ่ะ
โง่
อยู่เลยเหี้ย
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ไอ้เหี้ยหอมแล้วมึงอ่ะเอาเคยด่าบอกเพื่อนมึงด้วยไอ้เหี้ยโล้นเอาหอมแล้วไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์
มึงก็ต้องหอบเลยไอ้แก่
คอดำกูอะไรแม่มึงแก่
กูอะไรขาหนีบดำไปกูไอ้ลูก
มึงไงดำไอ้สัตว์ เลือดจัดเลยเหี้ย
ร้องเนี่ยมันร้องเลยเนี่ย
ชิวแล้ว
มันร้องแล้วมันร้องทั้งวันอยู่แล้วเหี้ยร้องทั้งวันอยู่แล้วเหี้ยพวกเนี้ยเจ้าควายร้องทั้งวันร้องทั้งวัน
สองรอบเลยเหี้ย
อุ้ยอะไรครับอะไรครับ
โอ้ยเหี้ยแอคเสียงหล่อไอ้สัตว์เสียงมึงหนักกิโลเนี่ยแอคเสียงหล่อเนี่ยกูถามตรงว่ะไอ้เหี้ยแอคเสียงหล่ออู้
อุ้ยเดี๋ยวกูอ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเสียงอย่างอ้วนเลย
อายุเท่าไหร่ละครับพ่อกูไหม พ่อกูไหม พ่อกูไหม
พ่อไม่เลยควายเจ้า พ่อไม่เลยควายเจ้า
อยู่ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะ
เจ้าจีเวเจ้าจี
ว่าพูด รู้ว่าจัดเลย ว่าไงหอว่าไงหอ
เหี้ยโรคจิตเหี้ยควาย
เหี้ยเสียงอย่างอ้วนเลยฟอร์มเสียงหล่อ
อ้วนนะอ้วนนะแม่70นะ
ไอ้ยังไม่ไอ้บ้ามึงจะไปด่าเขาเขาไม่มีคำด่าเราแล้วเขาตามน้ำไปอ่ะมันเรือไปอ่ะ
เหี้ยสมองไม่มีเป็นสมองไม่มีไว้เหี้ย
ทำทรงเก่งแล้วโชว์พาวแล้วโชว์พาว
เสียงหล่อเนาะ ขึ้นมาดิขึ้นไปหาแม่มึงขึ้นไปดิ เออ
เหี้ย เดี๋ยวด่าไปตู้ไอ้ควายเชี่ยถุยเหี้ย โอ้
โอ้ย
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ
เยอะนะบ้าน
สมองไม่มีนี่ว่ะเหี้ยลืมไป